วันก่อนนะคะไปเจอบทความบทความหนึ่งนะคะ จากเพจปลูกกุหลาบปลูกความสุนทรีนะคะ เขาบอกว่า กุหลาบเลื้อยเนี่ยให้ดัดนะคะ ให้ดัดกิ่งนะคะ ที่มันยาวประมาณ แปดถึงสิบ ฟุตเนี่ยนะคะ ดัดปลายกิ่งนะคะลงมานะคะ แล้วก็เอามาผูกติดกับโคนกิ่งนี่นะคะ นี่อย่างนี้ แล้วมันจะทำให้ กุหลาบเนี่ยนะคะออกดอก มากขึ้นเลยนะคะ ตอนที่ทำเนี่ยนะคะ แนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ อยากจะให้ดอกดกๆแบบในภาพนี้เลยนะคะ เอ่อ ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดนะคะ จะแปะเอาไว้ให้ในลิงก์ด้านล่างนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากเพจปลูกกุหลาบปลูกความสุนทรีด้วยนะคะ
ยังไงเดี๋ยวไว้ ไว้ถ้าหากว่าได้ผลยังไงแล้วเดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตให้ฟังนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ
I think